จ้า Rattana JanssonSweden family จ้า มื้อนี้วันศุกร์ ลูกสาวอยากนั่งรถเมล์ นั่งรถโรงเรียนจ้ะ Rattana ก็เลยสิย่างไปส่งลูก รอรถโรงเรียนจ้ะ มื้อนี้เฟียดาเพื่อนว่าอยากนั่ง รถโรงเรียนไปกับเพื่อนเพื่อนจ้ะ เลยบ่ได้ให้แม่ไปส่ง <coughs> เจ็ดโมง สิบนาทีจ้ะเจ็ดโมงสิบนาทีจ้า แดดออกแดดออก <coughs> มันก็เล่น เป็นน้ำพี่พี่น้ำอายน้ำพี่น้ำพี่สาวพี่อาย วันนี้เลิกเร็วจ้ะเลิกบ่ายโมงลูกๆเลิกบ่ายโมงวันนี้วันศุกร์ ทุกวันศุกร์เลิกเร็วจ้ะ หน้ากับสิพาเพิ่นไปซื้อ ข้าวต้มขนมจ้ะ <laughs> ศุกร์เสาร์จ้ะ ช็อกโกแลตโคลา <laughs> อืม เดี๋ยวหอดโค้งนี่กะ หอดโค้งนี่กะตรงกะถึงแล้วจ้า โค้งนี่กะกะละกะตรงกะถึงแหละ หมอนล่อจ้ะล่อรถ <coughs> เห็นไหมทุกคนเขาก็มาล่อคือกันนะจ้ะ แห้งไก่ก็ บ้านมองรัตนาอยู่อีก
Kommer alla barn på den sista kartan? Nej.
เฮ้ยพี่เขาก็จะมาเนี่ยวัน วันนี้แหละ เลิกงานแล้ว เลิกงานอายก็สิมาหา
Barn slutar typ sjutton
เออ
idag.
ฮะ พี่เลิกงานเสร็จนู่นแหละ พี่ก็มา เพิ่นถามว่าอายมาบอ <coughs> โค้งแล้วก็ตรงกับแม่นะจ๊ะ เพื่อนบ้านหลังสีแดงๆ <coughs> อากาศเย็นยามมื้อเช้าจ้ะ มีแดดอยู่แดดบ่ได้ว่าอุ่น มันก็เย็น เย็นมือพี่น้อง เย็นมือเย็นมือ เนี่ยตรง ใกล้จะฮอดแล้วจ้ะ นี่จ้ะกะสิ ถึงแล้วมาฮอดแล้วหม่องรอรถ <coughs> บ่แม่นรถติลูก ค่อยๆเดิน เขาจอดอยู่ รถ รถโรงเรียนบ่ <coughs> หือรถโรงเรียนเออเขาจอดอยู่ รถโรงเรียนจ้ะ ชุ่มจ้ะย่างกลับบ้านบัดนี้ เอ๊ะ ลูกขึ้นรถล่ะ ย่างกลับบ้านจ้ะอาจสิบ่แพนไปเพราะว่าเด็ก ต้องเพ่นต้องเซฟน้ำจ้ะบ่แม่นเฮาสิถ่ายอย่างเดียวเด้อจ้า <coughs> เขาเจ้าไปเฮ็ดงาน เขาเจ้าไปทำงาน เสียงนกจ้ะเสียงนกมื้อนี้แดดออก มื้อนี้แดดออกอะ ยามเช้าเย็นนี่จ้ะ แดดบ่ทันอุ่นเนาะ มีแดดอยู่แต่ว่ามันอุ่น ลูกไปแล้วจ้ะ วันนี้วันศุกร์ เพิ่นอยากนั่ง ปกติแล้วก็น่าย่างออกกำลังกาย ฮะ นี่ก็ย่างออกกำลังกายอีก <coughs> ย่างก็ย่างกลับบ้าน ย่างกลับบ้าน เดินกลับบ้านเดินกลับบ้านจ้ะ เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน บรรยากาศ แดด เพื่อนบ้าน ย่างกลับบ้านแล้วไปหา ซักผ้าซักแพร่จ้า กวาดบ้านถูบ้าน เฮ็ดกับข้าวรอลูกสาวลูกลูกๆเลิกเรียน บ่ายโมง ก็สิไปหาซื้อของจ้ะ ลูกสาวว่าให้รอ ก็สิไปซื้อกับเพิ่น เพิ่นสิไปตักเอากูดิสเอง <laughs> ก็ต้องรอจ้ะ ไปก่อนบ่ได้เดี๋ยวเครียด เดี๋ยวเครียดให้แม่ มันก็สิว่ามาม่า บ่แว่นตาเพิ่นบ่รอเพิ่น <coughs> อากาศเย็นจ้ะ ยามเช้าเย็น ยามสายๆ อุ่น ออกเล่นสบายค่ะ บุญหัวแล้วเท่าที่ได้กูมาเป็นแฟนนะ ผู้หญิงทางล่างก็อยากได้กูเป็นผู้บ่าว นี่ได้จับได้ใบก่อนอื่นเขา สมนาละนาเท้า มึงบ่อยารักษาเอาไว้ โอ้เพลง เพลงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วน่าฟังฟังจ้ะน่าลองว่อนใดอันนี้ปันใด <laughs> ฟังอีกลองลองตามเพื่อนอีก เออเพื่อนก็ลองดีอยู่เด้ล่ะ เพลง หน้าก็ลองแล้วก็เปิดแล้วก็ลอง ก็เต้นลูกก็ ลูกลูก ลูกฝรั่งลูกไทย ลูกคนไทยลูกฝรั่ง <laughs> หัวหล่อแม่ มาลูลิดเพิ่น มาลูลิด ชอบเพลงแล้วก็น่าก็ฟังเพลงนะยามยามวันศุกร์เสาร์ ฟังเพลงไทยบ้านเฮาฟังหมอลำล่ะจ้ะ ยาวยาวยาวเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเติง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 กันนะ เออแล้วก็ฟ้อน ความสุข ความสุขเล็กๆน้อยๆ ก็ทำไปจ้า ขึ้นเนินนี่แหละจ้ะ <coughs> ขึ้นเนินนี่แหละ ถึงบาท นี่จ้ะก็ถึงบ้านแล้วจ้า ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์ตาม Rattana กับลูกสาวเยียดินด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย